สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ PIGER'S FRIENDS นะครับ รายการที่จะพาเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับของชอบของรักและก็ของสะสมนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นวันที่ผมตื่นเต้นมากๆนะครับ เนื่องจากแขกรับเชิญท่านนี้ของเรานะครับ ของรักและของสะสมก็คือไอเทม PIGER WORKS นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับขอต้อนรับนะครับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ คุณตุลย์ ศิริวงศ์หรือว่าคุณการ์ตูนนั่นเองครับ คุณการ์ตูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นคุณการ์ตูนแนะนำเพื่อนๆหน่อยครับว่าคุณการ์ตูน ทำงานเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ
ให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกัน
เอ่อ ผมก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับ
อ่าครับ
ทำเกี่ยวกับการออกแบบอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าเป็นงานออกแบบอุปกรณ์
ครับผม ใช่ครับ
ครับแล้วงานที่คุณการ์ตูนทำนี่ใส่ยีนใส่ยีนได้หรือเปล่าครับ
ครับผม ได้ครับที่โรงงานไม่ไม่ได้บังคับอะไรก็
อ๋อนั่นคือนี่คือจุดจุดเด่นเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือสามารถใส่ยีนไปทำงานได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อครับครับเป็นจุดเด่นมาก
ผมก็เลยได้ได้มีโอกาสใส่ใส่ไปทำงานทุกวันเลยนะครับผม
อ่าครับก็วันนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณการ์ตูนแล้วก็นำเอาของรักของสะสมนะครับบางส่วนต้องเรียกว่าบางส่วน
ครับผม ใช่ใช่ใช่ เออบางส่วนก็ได้ครับผม
นะครับบางส่วนที่คุณการ์ตูนมีนะครับเดี๋ยวเรามา เล่าให้เพื่อนๆฟัง
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกันเลยสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
ได้ ได้ได้ได้ครับครับผม
นะครับ วันนี้เราจะสัมภาษณ์กันแบบซีเรียสไหมครับซีเรียสหน่อย
เอาเบาๆแล้วกัน
สบายๆนะครับ
สบายสบายแล้วกันนะครับ
โอเคจุดแรกนะครับที่ผมอยากรู้ก็คือจุดเริ่มต้นของการชื่นชอบยีนของคุณการ์ตูนคุณการ์ตูนจำได้ไหมครับว่าเราชื่นชอบยีนตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม ก็
แล้วก็ชื่นชอบได้ได้อย่างไรอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็น่าจะเป็นเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปนะครับที่ที่โตมาพร้อมกับกางเกงยีนนะครับมันก็เหมือนกับเรา
อ่า อ่า
เราตามแฟชั่นสมัยนั้นนะครับ
อ่า
คืออาจจะเป็นช่วงยุค เก้าสิบ ที่ที่กางเกงยีนเป็นเป็นแฟชั่นยอดนิยมนะครับผมก็เริ่มเริ่มจากจุดนั้นก็คือใส่มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้มีแบรนด์อะไรที่ที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับก็ก็อาจจะมีเปลี่ยนไปตามเรื่อง
อ่า ครับ อ่า ยุคสมัย
ยุคสมัยที่
บ้าง
ที่ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ เน้นไปที่รูปทรงทรงที่ใส่มากกว่าที่ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อ
นะครับไม่ได้ fix ว่าเป็นเป็นแบบไหนเฉพาะแล้วก็พอเริ่มใส่ไปเรื่อยๆมันก็เกิดความคุ้นเคยนะครับเพราะใส่เป็นประจำอะไรเงี้ย
อ่า ครับ อ่า
มันก็เลยเริ่มเริ่มรู้สึกชื่นชอบณณตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ครับ ครับผมมองว่ากางเกงยีนส์มันมีความคลาสสิกและร่วมสมัยของมันอยู่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่แฟชั่นใช่
ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยมันก็ก็ก็ยังใส่ได้อยู่
แล้วทุกคนก็ยังใส่ยีนส์อยู่
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สามารถใส่อย่างไปเที่ยวก็ได้
ใช่ใช่
ลำลองก็ได้หรือแม้กระทั่งกึ่งเป็นทางการก็ยังสามารถใส่กางเกงยีนส์ได้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็ก็ก็ถือว่าอันนั้นเป็นจุดจุดเริ่มต้นเรียกว่าค่อนข้าง หลายปี
ก็
นะครับหลายปีตั้งแต่ช่วงยุคเก้าสิบ
ก็ตั้งแต่ใช่ครับสมัยเรียนมัธยมอะครับเริ่มใส่ก็ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับครับผม
ใช่ไหมครับ อ๋อครับ โอเคครับแล้วจุดเริ่มต้นที่หันมารู้จัก PIGER WORKS ได้ยังไงครับ
เอ่อ PIGER WORKS คือตอนนั้นนะครับน่าจะสักประมาณเมื่อห้าปีที่แล้ว นะครับ
ห้าปีก็ประมาณ
ปีสองพันสิบเจ็ดได้
สิบเจ็ดอ่ะครับ
ครับผมก็คือพอผมจริงๆผมทำงานเกี่ยวกับออกแบบผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากอยากจะหายีนสักตัวหนึ่งที่เป็นแบรนด์คนไทย
อ่า ครับ ครับ อ่าครับ
เพราะผมรู้สึกว่าแบบเราเราทำงานออกแบบเราเรารู้สึกมันยากลำบากในการที่จะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ครับ
ผมก็เลยลอง search หาในอินเทอร์เน็ต
อ่า
<coughs> ก็มีหลายแบรนด์นะครับที่ที่เป็นแบรนด์คนไทย
ตอนนั้นเราโฟกัสเลยเหรอครับว่าต้องเป็นแบรนด์ไทยโอ้ว้าวโอเคครับ
ใช่ใช่ ผมผมผมรู้สึกว่า
ครับ
แบรนด์ไทยมันก็น่าจะสู้แบรนด์ต่างประเทศได้นะ
ครับ
อะไรเงี้ยครับก็เลยลอง search หาดูแล้วก็
อ่าครับ ยีนไทย
ใช่ยีนไทยมียี่ห้ออะไรบ้าง
อ่า นะครับ
แล้วก็มาเจอ PIGER WORKS ครับ
อ่าครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อโรงงานหรือที่เราเรียกว่าถ้ำหมูเสือเนี่ยครับ
อ่าครับ
อยู่ในนนทบุรีซึ่งใกล้บ้านผมมากเลย
อ่า อ๋อคือคืออยู่ใน
ครับผม
area นนทบุรีพอดีด้วย
ใช่คือความรู้สึกของผมคือผมอยากไปเห็นจริงๆเลยว่าเป็นแบรนด์ไทยจริงๆหรือเปล่า
ครับ ครับ
เออแล้วก็เขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ผมก็เลยลองขับรถมาดูที่นี่
ครับ
ครับผมก็มาถึงก็ก็รู้สึกประทับใจครับคืออันดับแรกคือเห็นเลยว่าตัดเย็บกันที่นี่จริงๆ
ครับ ตัดเย็บกันที่นี่จริงๆครับ
ใช่ครับแล้วก็เจ้าของเป็นคนออกแบบเอง
ครับ
นะครับทุกอย่างคือทำจากที่นี่ทั้งหมด
ใช่ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกประทับใจคือความเอาใจใส่กับลูกค้านะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการ
อ่าครับ
service ที่ที่รับ
service
service
ครับ
ตลอดชีพใช่ไหมครับอ่าครับผมใช่ครับนั่นนะครับคือคือสิ่งที่ที่ประทับใจเพราะว่า
ใช่ครับตลอดอายุการใช้งานครับ ครับผม
ผมเคยเอาเสื้อเสื้อมาซ่อมอยู่ตัวหนึ่งเสื้อที่ผมใส่ตอนเปิดรายการเมื่อกี้
อ่าครับ
นะครับผมตัวนั้นนะครับคือผมเผลอไปซักแล้วมันขาด
อ่าครับ
แล้วผมก็ส่งมา service ผมก็คิดแค่ว่าที่นี่น่าแค่แค่แค่เย็บเย็บให้อ่ะ
ครับ
กลับกลายเป็นว่าแบบเปลี่ยนให้ผมทั้งหมดเลย
อ่าครับ
อันนั้นคือความประทับใจที่สุดที่ผมผมรู้สึกนะครับก็เลยเลยเริ่มติดตาม
ครับ ครับ
PIGER WORKS มาตั้งแต่ตอนนั้น
โอ้ครับครับอยากให้คุณการ์ตูนแนะนำคอลเลกชัน
นะครับผม ครับ
item ไหนคือกางเกงยีนส์ PIGER WORKS ตัวแรกที่คุณการ์ตูนซื้อ
อ๋อตัวแรกน่าจะเป็นตัวตัวนี้ครับ สิบเจ็ด น่าจะเป็น สิบเจ็ด อาร์ ดี ใช่ไหมครับอ่าตัวนี้
ตัวนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อสิบเจ็ด
ตัวนี้เลยครับ
อาร์ ดีก็
นี่ครับ
ตัวนี้น่าจะอยู่ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ครับน่าจะสองพันสิบเจ็ดเป็นตัวแรกที่ที่ผม
สองพันสิบเจ็ด อ่า ออก fade แล้วนี่ครับ fade แล้ว
ซื้อไปใส่เลยใช่ใช่ครับ
โอเค
ครับ
สิบเจ็ด อาร์ ดี ก็จะเป็นผืนผ้ารุ่นที่ยอดนิยมมียอดขายสูงมากๆของ PIGER WORKS เนื่องจากเนื้อผ้าเขามีความแน่นนะครับ แล้วก็สวย honeycomb ขึ้นสวยอะไรอย่างเงี้ยครับสีความหนากำลังดี
ครับ ครับผม
นะครับ
อันนี้ครับ
ครับ
เป็นตัวแรกที่
อ่าตัวนี้ที่ซื้อ
ที่ทางนี้แนะนำให้ผมลองใส่ดู
อ๋อครับ
ครับผม ว่าเป็นรุ่นยอดนิยม
อ่าครับตอนนั้นตอนนั้นอ่าก็ได้คุยกันถึงว่ามันตัวนี้
ใช่ไหมครับครับผม
popular ใช่ไหมอ่า
ใช่ popular ที่
ข้อมูลตรงกันนะข้อมูลตรงกัน
ที่สุดแล้ว ใช่ใช่ครับก็เลยถอยตัวนี้มาตัวแรกเลย
อ่า เนี่ยครับกระดุมอย่างที่มันเป็นเนื้อเงินแท้เนี่ยครับพอการเวลาผ่านไปกระดุมก็จะสีหมองขึ้นสีออกดำนะครับ อ่า สวยงามขึ้นแล้วอย่างสมมติถ้าคนไม่ชอบให้มันดำอย่างเงี้ยเนื่องจากเนื้อแท้ของมันเป็นเนื้อเงินแท้ๆเราก็ขัดขัดมันก็จะออกมาขาวเหมือนเดิม
อืม ครับผม
นะครับ
ครับ
อันนี้คือตัวเมื่อปีจุดเริ่ม
ใช่จุดเริ่มเลยห้าปีที่แล้วห้าปีที่แล้วใช่ครับ
ตัวนี้เรียกจุดเริ่ม จุดเริ่มห้าปีที่แล้ว อะไรคือสาเหตุให้มันคลอดลูกหลานมาเยอะขนาดนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้อันนี้คือถึงครึ่งไหม
คือ เอ่อ
ไม่ถึง
ประประมาณนั้นก็ได้ครับ
<laughs> อันนี้ต้องเซ็นเซอร์อะไรไหมครับ เพราะว่ามีคนทางบ้านดูอยู่ก็
เอ่อก็ เกรงเกรงใจอยู่นิดหน่อย
จะรู้วันนี้
ใช่ไม่เคยบอกมาก่อนว่าขนาดไหนครับผม
<laughs> ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ ก็ นะครับ
โอเค เรามาดูตัวต่อไป อะไรคือจุดเริ่มที่ทำให้มีตรงนี้ครับ จากความประทับใจในเรื่องของสินค้าและบริการถูกไหมครับ
ก็ ครับผม แล้วก็ความหลากหลายของของเนื้อผ้า
อ่าครับ
ที่ PIGER WORKS เลือกใช้นะครับ
อ่าครับ
มันมีทั้งความหนาความบางแต่ละรุ่นไม่ไม่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับการเก็บสะสมนะครับก็เลยเริ่มเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นมาครับผม
อ่าครับ ครับ ครับ ครับจุดหนึ่งที่เรามุ่งเน้นก็คือ PIGER WORKS เราจะไม่ซื้อผ้าในสต็อก
อืม
เราจะสั่งผลิต ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผ้าใน Generation ทู เนี่ยเราสั่งตั้งแต่ cotton เองเลย แล้วก็ปั่นได้ตาม
อืมครับ
character ต่างๆ ของเนื้อผ้าแต่ละตัวที่อยากให้ให้ให้มี character แตกต่างกันในแต่ละเนื้อผ้า
อืมครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปดีกว่าถ้าพูดถึงกางเกงตัวที่รู้สึกว่า
ครับ
ชอบมากที่สุด
เอ่อชอบมากที่สุด
คือตัวไหนครับ ตัวไหนที่รู้สึกว่ามีคุณค่ากับเราในความทรงจำหรือว่าชอบมากที่สุด
อ่า ตัว ตัวแรก เลยก็คือตัวที่ใส่อยู่ตอนนี้
อ่าตัวนี้
นะครับ
อ่าโอเค
ตัวนี้ก็เป็นตัว PIGER WORKS เอ็กซ์ เอ็ม บี จี
อ่า ตัวที่ใส่อยู่เมื่อกี้ผมเห็นตัวแท็บมากระเป๋าสีเขียว
เป็นใช่ใช่ใช่ สีสีเขียวใช่ครับเป็นตัวพิเศษที่ทำร่วมกับแบรนด์นาฬิกา
อ่า อ่าเอ็ม
เอ็ม บีจีใช่ครับ
บีจีครับ อ่า
เหตุผลที่ผมชอบก็เพราะว่า มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดมาพร้อมกัน
อ่าครับ
คือผมก็เริ่มเก็บ PIGER WORKS พร้อมๆกับ เอ็ม บี จี
อ่า
นะครับผมเริ่มในเวลาใกล้เคียงกันเลย
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ความรู้สึกที่ผมมีต่อสองแบรนด์นี้ก็คือว่า มันเหมือนกับเป็น
เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์ไทยทั้งคู่
ใช่เป็นแบรนด์ไทยทั้งคู่แล้วก็ มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ได้สินค้าที่มันมีคุณภาพแล้วก็ตรงตามใจลูกค้า
ครับ อืม
นะครับมันเลยเป็นเป็นสองแบรนด์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ
อ่าครับครับ
นะครับณตอนนี้ครับผมก็เลยรู้สึกรู้สึกประทับใจแล้วก็
ครับ
อย่างที่เคยเคยบอกก็คือตัวนี้ผมหามานาน
อ๋อ
ผมซื้อไม่ทันตั้งแต่ตอนที่
ซื้อไม่ทันในช่วงนั้น
ใช่ผม
เพราะช่วงนั้นก็หมดค่อนข้างเร็วมาก
ใช่ใช่ครับคือตอนนั้น
ก็คุณตุลตามมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่คือตัวนั้นเนี่ยตอนนั้นคือผมยังไม่เริ่มสนใจอย่างจริงจังกับกางเกงยีนนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ก็เลยเริ่มมาเก็บที่หลังแล้วก็ ต้องรบกวนทางนี้ให้ช่วยแก้ไซส์ให้ด้วย
อ่า
นะครับ
พอไซส์มาตอนนั้นได้มาไซส์
สามสิบสามครับ
สามสิบสามแล้วก็คือจุดเด่นของเราก็คือเราสามารถปรับไซส์
ครับผม
งานเนียนเหมือนเดิม
ใช่ครับเหมือนเดิมทุกอย่างครับผม
ทุกอย่าง ครับตอนนั้นคือเราหาไม่ได้มันเป็นไซส์สามสิบสามซึ่งกลายมาเป็นไซส์สามสิบ
ใช่ อ่า สามสิบใช่ครับลดเหลือสามสิบใช่ครับ
สามสิบใช่ไหมครับสามสิบแล้วเป็นไงครับหลังจากรับงาน
โอ้โห
ที่ service ไปเนียนเหมือนเดิมไหมครับเนียน
คือเนียนเหมือนเดิมเนียนเนียนเหมือนแบบดูแทบไม่ออกเลยครับว่ามันมีการแก้ไซส์มานะครับก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็เนี่ยครับเป็นเป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่งที่ผม
ครับ อ่าครับ
ประทับใจนะครับผม
อ่าครับแล้วมีตัวไหนอีกไหมครับมีตัวไหนอีกไหมครับ
แล้วก็อีกอีกรุ่นหนึ่งก็คือนี่เลยครับโอภาสพงศ์โปรเจกต์
อ่าโอภาสโปรเจกต์เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบให้ดู
ใช่ คือ ที่ผมประทับใจเพราะว่ามันเหมือนเป็นการผสมผสานความเป็นไทยเข้าไปในตัวกางเกงยีนนะครับคือรุ่นนี้จะเป็นการใช้ผ้าทอใช่ไหมครับผ้าทอมือ
ครับ ครับ ใช่ครับทอในโรงงานนี้อ่าของ PIGER WORKS เองทั้งหมดอ่าไม่ใช่สิต้องใช้คำว่าทอที่ถ้ำหมูเสือเลยตัวนี้คือทอที่นี่เลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่เพราะเคยผมก็เคยไปดูเครื่องทอใช่ครับแล้วก็ไปดู
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ได้สัมได้เห็นมันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเริ่มการทอตั้งแต่แรกๆนะครับมันก็เลยเป็นความประทับใจที่ที่อยากจะเก็บไว้แล้วก็จนมาถึงรุ่นที่สอง
ครับ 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 ครับ
ที่เป็นการ
โปรเจกต์สองใช่ครับ
ย้อม ย้อมสีธรรมชาตินะครับนะครับก็เป็นสองรุ่น
ครับ ก็ หลายปีแล้วนะตัวนี้หลายปี
ใช่ครับน่าจะสัก
ประมาณ สามสี่ ปีนะต้องมาประมาณสี่ปี
อ่าประมาณนะ คือรอรอประมาณข้ามปีครับ
สี่ปี ใช่ครับตัวนี้ต้องบอกว่าพอผมมาได้จับเขาอีกครั้งหนึ่งอะครับผมมีความรู้สึกหัวใจพองโตนะเพราะว่ากางเกงยีนตัวนี้ต้องบอกว่ามีเพื่อนๆจองมากกว่าจำนวนที่เราผลิตได้
ครับ ครับ
กางเกงรุ่นนี้เราเปิดขายที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับผม
นะครับแล้วก็ผลิตห้าสิบตัวเท่านั้นซึ่งยอดจองเนี่ยทะลุแตะร้อยเลยแต่เราไม่สามารถทำได้เนื่องจาก เวลาที่ทอจริงอะครับ
ครับ
คุณการ์ตูนน่าจะรอปีได้ไหม
ปีหนึ่งครับเป็นอ่าประมาณปีหนึ่งครับผมจำได้
เพราะ process process ที่เขาย้อมอะครับในการย้อมตัวนี้เราย้อมทั้งหมดสามสิบครั้ง
อืมครับ
ในการย้อมหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้เวลาสองวัน
ครับ
ก็คือหมายถึงว่าย้อมแล้วก็ขึ้นตาก แล้วก็รอให้มันแห้งแล้วก็ย้อมใหม่แล้วก็
อืม
แล้วก็ขึ้นตากแล้วก็รอให้มันแห้งนั่นหมายความว่าหนึ่งดิฟใช้เวลาสองวัน
ครับ
สามสิบดิฟใช้เวลาหกสิบวันเฉพาะย้อมหกสิบวัน นี่ขั้นตอนการทอเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยจะทอได้แค่หนึ่งเมตรเท่านั้น กางเกงหนึ่งตัวใช้ผ้าสองเมตรครึ่งหนึ่งตัวเนี่ยใช้เวลาทอเนี่ยอย่างน้อยสุดคือสามวัน
อืม
ถ้ากรณีที่แบบว่า พนักงานที่ทอเนี่ยถ้าวันไหนแบบว่า แรงดีๆหน่อยก็อาจจะเมตรกว่าๆวันไหนไม่ไหวก็ถึงแปดสิบเซนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อ่าครับ ครับ
ซึ่ง เราลองคูณไปด้วยจำนวนห้าสิบตัวเนี่ย production เราไม่สามารถทำทัน
ครับผม
นะครับแต่ว่าก็เป็นตัวที่ภูมิใจมากๆครับ Opus Mong Project หนึ่ง
ครับผมแล้วก็คุ้มค่าการรอคอยครับ
นะครับ เอ้เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นแต่กล่องเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า
อ่าได้ได้เราเราเปิดดูก่อนครับ
นะครับ
สะดวกไหมเอ่ย
มือสั่นเลยเปิดยังไงดี
ใช่ผม ผมอ่าขยับอันนี้หน่อยหนึ่งเพราะว่า
โอเคกล่องเป็นไม้นะครับ
อ่า
รุ่นนี้กล่องจะเป็นไม้นะครับแล้วก็เปิดด้านในนะครับดีไซน์ในส่วนนี้ก็คือจะดีไซน์เป็นเหมือนกระจกนะครับเปิดได้แล้วก็จะเห็นกางเกงยีนที่อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ผมช่วย
โอเคครับ
อ่ะได้ครับอ่าเอาออกมาเลยก็ได้นะครับ
โอเค อ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล่องก่อนนะครับ
ครับผม
เออสิ่งแรกที่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือคุณการ์ตูนจะเก็บกางเกงอยู่ในถุงซิป
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ผมแนะนำเลยนะว่าเป็นวิธีการเก็บกางเกงถ้ากรณีที่เก็บสะสมไม่ได้ใช้
ครับ
อันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องมากๆก็คือมันจะหลีกเลี่ยงปราศจากความชื้น
ครับผม
นะครับแล้วก็มีคุณการ์ตูนมีเพิ่มตรงนี้ด้วย
ใช่ครับเอ่อ
อ่าจุดนี้จุดผมว่า
ตัวกันความชื้น
จุดเด่นเลย
ครับผม
นะครับเป็นตัวดูดความชื้นไปอีกนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ได้ครับแกะออกมาแกะแกะมาเลยก็ได้ครับ
นะครับ คุณการ์ตูนหยิบโชว์เพื่อนๆ
อ่านี่ครับ
ครับ ตัวนี้ number ที่สามสิบห้านะครับตัวนี้ทำมาทั้งหมดห้าสิบตัวเท่านั้น
สามสิบห้าครับ ครับผม
นะครับ
นี่ครับ
ตอนหลังเนี่ยหลังจากที่ปิดโปรเจกต์ไปแล้วนะครับก็ยังมีเครื่องทออยู่ทางญี่ปุ่นมาเห็นตัวนี้ที่ในตู้โชว์อยากได้มากๆเราก็ไม่มีขาย
<laughs>
<coughs> ไม่มีขายละ
ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้หยิบมาใส่เลยครับ <laughs> เก็บเก็บไว้เป็นที่ระลึก
สีเขาตัวนี้เราย้อมถึงสามสิบครั้งนะครับย้อมทับย้อมทับไปเรื่อยๆจากสีฟ้าจากใบไม้นะครับ Natural Indigo แล้วก็ย้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น Natural Indigo หมด
ครับผม
ครับข้างในได้พุ่งตัวนี้จะเป็นได้พุ่งสลับบี้ด้วย นะครับ
ครับ
สวยจริง มาดูอีกทียังรู้สึกว่าแล้วก็ดีไซน์โดยดีไซน์ของเรานะครับก็คือ
นะครับ
จะเอากางเกงเนี่ยพร้อมกับกล่องไม้แล้วก็มีกล่องไม้ให้เผื่อเพื่อนๆในตอนเก็บ อย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าเอานี้ฝากไว้ผมก่อน
ก็จะเป็นการโชว์อันนี้อ่า แล้วก็จะมีกระจก
อ่าใส่
ที่ตอนแรกใช่ไหมครับปิดอ่าผมให้ดู สำหรับเพื่อนๆที่สะสมก็สามารถตั้งโชว์ไว้ลักษณะนี้ได้เช่นกัน นะครับ อันนี้คือ PIGER WORKS Opus Mong Project
ครับ
ตัวที่สามสิบห้า
ครับผมใช่ครับ
นะครับ แล้วมีตัวไหนอีกไหมครับจริงๆจริงๆกางเกงที่
เอ่อ
จากกล่องที่อยู่นี่นะเราอยากคุยกันทุกตัวเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกตัวเนี่ยผมว่ารายการน่าจะสองชั่วโมง
ครับผม ใช่ ครับผมน่าจะนาน
นะว่าคุยกันเรื่อยๆเลยนะ
ได้ครับ
ก็มีตัวไหนอีกไหมครับที่แบบว่าอีกสักตัวสองตัวให้เพื่อนๆได้ได้ทำความรู้จักในตัวที่ชื่นชอบ
เอ่อ ได้ครับ ก็อาจจะเป็นตัวสิบปี
อ่าครบรอบสิบปีใช่ไหมครับที่คุณการ์ตูนเอามาเนี่ยผมสังเกตว่าจะเป็นตัว
สิบปี ใช่ใช่ครับเพราะรู้สึก
anniversary หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับเป็น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
เป็นตัวใช่ครับทั้งหมดใช่ครับ
anniversary project ครับตัวนี้เป็นตัวครบรอบสิบปี
สิบปีใช่ครับผม
นะครับโอเคซึ่งก็ถือเป็นปีครบรอบใหญ่ของ PIGER WORKS นะ
ครับผม
อันนี้หมูเสือครบรอบ สิบ ปี กล่องตัวนี้ เราดีไซน์จาก เจ้าหมูเสือ สิบ ตัว
อืม
กำลังร่วมกันทำงานในเมืองแห่งการสร้างยีนเลย
ครับผม
นะครับ เราจะนับหมูเสือเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เก้าแล้วก็ตัวที่สิบ
เก้า อ่าโอเค
อ่าตัวที่สิบ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ยกเครนถือป้ายคำว่าเฉลิมฉลอง Anniversary สิบ ที เอช PIGER WORKS
ครับผม
นะครับ ก็เดี๋ยวให้คุณการ์ตูนเปิดให้เพื่อนๆดูดีกว่าเดี๋ยวผมช่วย
อ่าได้ได้ครับ
ผมเดาว่าจะต้องมีถุงซิปอ่าใช่ไหม
ใช่ทุกทุกตัวผมใส่ใส่ถุงซีไว้นะครับ
อ่ามีถุงซิปนี่ครับเดี๋ยวคุณการ์ตูนแกะให้เพื่อนๆดูตัวนี้ก็จะเป็นป้ายมี
ครับผม ได้ครับ
booklet นะครับ เดี๋ยวระหว่างคุณการ์ตูนแกะ booklet ตัวนี้เป็น number สี่สิบสี่เลขสวยด้วย นะครับ มีลายเซ็นนะครับ มีลายเซ็น แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Memphis Cotton มีรายละเอียดนี้ครับ จุดเด่นอีกงานหนึ่งตัวนี้จะเป็น all silver button ก็คือกระดุมเงินทุกเม็ด นะครับโดยปกติกางเกงยีนส์ PIGER WORKS เนี่ยเม็ดบนจะเป็นเนื้อเงินใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเงินทุกเม็ด อ่า
นะครับ
นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ตัวนี้คือตัวครบรอบ สิบ ปี
ครับ
นะครับ สิบ ปี anniversary
ครับ
ครับเดี๋ยวดูด้านหลังสิ
อ่า
โอเค ตัวนี้ ถ้านับถึงเวลานี้ก็ สอง ปีกว่ามาก็จะมีหลายๆคนที่ปั้นตัวนี้แล้ว
สองปี
fade ออกมาสวยมากๆนะครับแต่ตัวนี้อยู่ในภาพ
อืมครับผม อ่า
new old stock
ใช่ครับ
new old stock
ยังยังไม่มีโอกาสได้หยิบมามาลองใส่นะครับ
ครับกางเกงพวกนี้นะครับต้องบอกว่าทาง PIGER WORKS เองนะครับบางรุ่นเรายังไม่มีโอกาสจะได้เก็บนะครับเนื่องจากบางรุ่นเราขายหมดแล้วผ้าหมดเลย
อืมครับ
นะครับ เรามีเฉพาะตัวแค่ตัวต้นแบบหรือตัวทดลองอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าตัวที่สมบูรณ์ที่แบบเวอร์ชันที่ขายลูกค้าเนี่ยบางทีเราเห็นเรารู้สึกว่าเฮ้ยขนลุกอ่ะรู้สึกคิดถึงอย่างตัวนี้ที่เราทำเต็มที่
<laughs> ครับผม
โลโก้กระเป๋าหลังตัวนี้ก็จะเป็น ตัว พี ดับเบิลยู เราแยกให้ชัดเจนเลยเห็นลูกค้าก็จะเห็นเลยตัว P แล้วก็ตัว W เป็นคอนเซปต์สีฟ้าน้ำเงินแล้วก็ขลิบด้วยทอง
อืมครับผม
นะครับเป็นสี Anniversary ของของครบรอบ สิบ ปี
ครับ
โอเคครับก็อยู่ในสภาพที่
ยังใหม่อยู่
ใช่ครับยังใหม่อยู่สมบูรณ์มากๆ
<laughs> ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้
สมบูรณ์มากๆคือข้อสำคัญผมว่าคุณการ์ตูนเก็บของค่อนค่อนข้างดีก็คือเราใส่ถุงซิปเราใส่กันชื้น
หยิบมาใส่ ครับ
แล้วก็ตัว booklet ตัวอะไรไม่มียับเลยกล่องเกิ่งอะไรเงี้ยครับ ฝากเก็บรักษาไว้ด้วยนะครับ
ได้ครับผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยครับครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับ มามาคุยกันต่อ
โอเค อ่า งั้นเดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวขอถุงซิปครับ
ครับผม อ่าส่วนตัวต่อไป
เดี๋ยวฝากเก็บดีๆนะโอเค
ลองลองเป็นตัวนี้บ้างไหมครับอันนี้เป็น
อันนี้คือแจ็คเก็ต J เจ
เป็นแจ็คเก็ตครับ
ทูอ่าโอเค
ใช่ครับแจ็คเก็ต
ตัวนี้จะเป็นอ่า collection อ่า signature อ่าเดี๋ยวผมช่วยครับอ่าเดี๋ยวผมผมถือนี่ให้ดีกว่า
อ่าครับผม ได้ได้ครับ
โอเคครับ ตัวนี้เป็นแจ็คเก็ต
แต่ตัวนี้ได้
เจ ทู
รู้สึกอ่าตัวนี้ผมผมใส่ใส่บ้างละ
โอเค
ครับไม่ได้
ตัวนี้ตัวที่ สี่สิบสาม
ครับผม
นะครับ ก็จะมี booklet ตรงนี้
ครับผม
นะครับอ่า ตัว เจ ทู ของเราก็จะทำเหมือนแจ็คเก็ต Type one One Pocket นะครับกระเป๋าเดียว นะครับ ตัวนี้จะตัดเย็บใน character ค่อนข้างวินเทจเลยนะ
ครับผม
แล้วก็ผ้าก็จะ มีความวินเทจตัวนี้สวยมาก ตัวนี้จะมี belt หลัง
อ่าใช่
และจุดเด่นจะมี belt หลังนะครับ
อันนี้ครับ
มี belt หลังด้วยนะครับ ตาม character ของ Type one นะครับ One Pocket
อืมครับ
นะครับ ด้านหน้าตัวนี้เป็น กระดุม ไทเทเนียมใช่ไหม ตัวนี้เป็นไทเทเนียมไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ตัวนี้น่าใช่นะครับที่ ที่เม็ดสุดท้ายรู้สึกจะ เป่าเป็นสี
ไทเทเนียม button อ่าแล้วก็ ตัวตัวนี้
ครับ
จะอาจจะเป็นไทเทเนียมหมดครับ นะ แล้วก็จะมีที่แขนอ่าจะมีที่สีเม็ดนี้
อ่าใช่ครับที่ ใช้ความร้อนเป่าใช่ไหมครับ
เอกลักษณ์คือใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็เผาในโรงงานเลยนะครับ จะใช้ความร้อนเผาจากไทเทเนียมที่เป็นสีขาวๆเทาๆอย่างเงี้ยครับ จนกลายเป็นอาจจะมีกิมมิคข้างนึงเป็น เป็นไทเทเนียมสีฟ้าแบบนี้ครับ
อืมโอเค
คลาสสิกมากๆจริงๆเรียกว่าเป็นแจ็คเก็ตที่เป็น
ครับผม
กระดุมไทเทเนียมรุ่นแรกเลยไหม
อ่าใช่น่าจะใช่นะครับตัวนี้
นะ ใช่ครับตัวนี้เป็นไทเทเนียมรุ่นแรกเลย
ใช่ ครับผม
ที่เป็นแจ็คเก็ตที่เป็นกระดุมไทเทเนียมผมว่าในตลาดไม่ว่าแบบไหนไม่น่าจะหา
ไม่ไม่น่าจะมีครับ
แจ็คเก็ตกระดุมไทเทเนียมได้นะ
ใช่ใช่ครับ น่าจะเป็น
สุดยอดมากครับ
แบรนด์แบรนด์เดียวแบรนด์แรกด้วย
ใช่ครับ
ที่ที่เป็นไทเทเนียม
ไทเทเนียมครับแล้วก็ตัวป้ายตัวนี้จะเป็นกวาง
ครับผม อันนี้ อืม
จะเป็นกวางเอลส์นะครับ
ครับผม
จะเป็นหนังกวางเอลส์ ก็จะให้ผิวสัมผัสที่เวลาโดนมันก็จะนุ่ม
อืมครับ
นะครับ โอเค
โอเคครับผม
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูโอเค โอเคครับเดี๋ยวผม ทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะเก็บรักษาไว้ให้ต่อ <laughs> โอเค
ฮะ <laughs> ครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับในคอลเลกชันที่ที่คุณการ์ตูนอชอบจริงๆเท่าที่ผมทราบเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้
ครับผม ครับ ก็
คูณสามได้ไหมคูณสามคูณสี่
เอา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 แค่คูณสองพอแล้วกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
จะดูเยอะเกินไป
เดี๋ยวจะรู้เยอะกันไปใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีเออ item อื่นๆอ่าอันนี้ใช่ไหมครับโอเค
ครับผม เออ เดี๋ยวอ่าฝั่งนี้แล้วกันครับ
เดี๋ยวในกล่องนี้เป็นอะไรครับเดี๋ยวคุณการ์ตูนแนะนำให้
อ่า กล่องนี้เหรอ ส่วนมากจะเป็น
โอเค zip pouch
ซิปเพาครับ
โอเค
ซิปเพาก็คือผมจะเก็บตัวที่มันเป็น สกรีน
อ๋อจะเป็นงานโอเค
ใช่ครับ
ตัวนี้ สิบเจ็ด เอส อาร์ อาร์
ครับ
นะครับ อ่าตัวนี้ Denim Factory
ครับ
อะไรหลายคนชอบเวอร์ชันนี้
ครับ
ดูลุควินเทจดีนะครับ
อันนี้น่าจะเป็น signature ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้จะเป็น Signature ครับ
ครับผม
อ่า มีงานสกรีนอ่าตัวนี้ สิบเอ็ด ปี Anniversary จะเป็นสีฟ้านะครับ
ครับ
แล้วก็สีเงิน โอเค แต่ตัวนี้จะเป็นซิปเพาที่ทำมาตอนครบรอบ
ใช่ครับครบรอบสิบสิบปีครับ
ครบรอบสิบปี สิบปี เอ๊ะเวอร์ชันนี้
ครับ
ไม่ได้ขายด้วยใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด
เดี๋ยว
เหมือนเวอร์ชันนี้เราจะมอบให้เป็นที่ระลึกหรือเปล่า ด้วยความระยะเวลาผ่านไปเดี๋ยวใครใครพอจำได้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ
สองปี ครับผม
อ่า โอเค
อ่าส่วนอันนี้
แล้วก็จะมีอ๋ออันนี้เด็ดมาก
อ่า อันนี้เดี๋ยวผมต้องไล่ยังไงล่ะ
คุณตุลอธิบายเลยครับ
อ๋อ อันนี้ครบรอบ
Anniversary
แปดปีครับ
อ่าแปดปี Zip Pouch เวอร์อ่า
แปดปีเก้าปี
Anniversary นะครับ
ครับ
ออกมาตอนครบรอบแปดปี
ใช่ครับแปดปีเก้าปีสิบปี
ตัวนี้ เก้าปี
อันนี้สิบปีแล้วก็สิบเอ็ดปีครับ
ว้าวสิบเอ็ดปี
รอตัวสิบสองปีอยู่ครับ
โอ้สิบสองปีนี้ผมน่าจะต้องทำให้สะสมแล้วนะ
<laughs> ครับ
โอเคโอ้ ตัวนี้กระดุมเป็นเป็นเนื้อเงินนะแล้วก็กระดุมเขียน สิบ ที เอช เลย
ครับผม
ส่วนตัวสิบเอ็ดปีก็จะลงยาสีฟ้า
ครับ
นะครับ
อ่าครับ
อ่า อ่า Utility Pouch เวอร์ชันแปดปีเก้าปีสิบปีสิบเอ็ดปี
ใช่ครับผม
โอเคเยอะมากๆจริงๆนะครับคำถามต่อไปครับอันนี้ผมอยากรู้มากถ้าเกิด
ใช่ ครับ
ร่วมออกแบบได้
อืม
นะครับมีโอกาสให้ทางคุณการ์ตูนร่วมออกแบบหรือว่า อยากให้กางเกงยีนส์ PIGER WORKS เนี่ยออกมาเป็นยังไง
ก็ในส่วนที่ที่ผมอยากจะได้นะครับก็
อืม
อาจจะเป็นคล้ายๆกับตัวโอภาสพงศ์โปรเจกต์นะครับ
ครับ
คือใส่ความเป็นไทยเข้าไปในตัวกางเกง
อ๋อครับ ครับ
อาจจะเป็นพวกผ้าไทย
อืม
หรือลวดลายไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือ
โอเค
ไหนๆมันก็เป็นแบรนด์
คนไทย
สินค้าคนไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยากอยากจะได้พวกนี้ครับเข้าไปในกางเกง
อ่าครับ เพิ่ม culture เข้าไปโอเค
ใช่ใช่ครับ อาจจะเป็นที่กระเป๋า
ครับอ่า
อะไรครับกระเป๋าที่เป็นเปลี่ยนเป็นผ้าไทยอะไรเงี้ยครับนะครับก็
ครับ อ่าครับแล้วอย่างโปรเจกต์สองเนี่ยก็คืออย่างโอภาสพงศ์โปรเจกต์สองเนี่ยก็เราก็ยังใส่ความเป็นไทยนะตัวนี้ไฮไลท์ก็คือเดี๋ยวนะเพิ่มอีกตัวไหมเพิ่มอีกตัวไหมเดี๋ยวมาตัวนี้มาดูกันอ่า
อ่าเพิ่มเพิ่มอีกตัวได้ครับเนาะโอเคโอเคครับ
ตัวนี้คือโอภาสพงศ์โปรเจกต์สองนะครับกล่องจะเป็นอย่างนี้สีเขียว นะครับตัวนี้จะต่างจากโปรเจกต์หนึ่งนะครับโดยที่ตัวโปรเจกต์สองเนี่ยจะ สั่งทอทอที่ญี่ปุ่นแล้วแต่ว่าขั้นตอนในการทำงานจริงๆยากไม่แพ้กันเลยเพราะว่าเราสั่งด้ายจากญี่ปุ่นมาเป็นหลอดใหญ่ๆนะครับมาถึงเมืองไทยแล้วก็ไอ้ด้ายเนี่ยเราจะเอามาปั่นเป็นหลอดเล็กก่อนไอ้จะเอามาทำใจก่อนที่จะย้อม
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะเอามาย้อมสีตัวนี้ความพิเศษคือ
อืม
ด้ายพุ่งนะครับ ตัวนี้ ด้ายพุ่งเนี่ยเขาจะย้อมสีระหว่างครามกับครั่งแล้วจะใช้การมัดย้อม
อืม
เพื่อให้มันไม่ติดทั้งหมด
ครับ
เราจะเห็นว่าอันนี้ลายมันจะสลับกันเหมือนเหมือนธงชาติประเทศไทยเลย นะครับเห็นสีน้ำเงินสีขาวสีแดงไล่สลับกันอย่างเงี้ยครับ นี่คือเสน่ห์ของโอภาสงโปรเจกต์สองเลย
ครับผม
ครับซึ่งตัวนี้ก็อยู่ในสภาพผมยังไม่กล้าจับผมรู้สึกเมื่อกี้ผมจับไปยับไปป่ะครับ
<chuckles> อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับอันนี้ก็คือเป็น
นะครับ
หนึ่งในอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับโอภาสงโปรเจกต์สอง
ครับผม ใช่
ครับแต่ตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือจะเป็น all silver all silver หมายถึงว่ากระดุมเม็ดบนเงิน กระดุมเม็ดกลางเงิน rivet เงินก็คือ all silver หมดเลย เอาจริงเพลินนะครับได้กลับมาเห็นกางเกงยีนที่
ครับผม
ที่ทางโรงงานออกแบบได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความสุขครับ
ครับผม ครับ
วันนี้มีความสุขมากๆโอเคมาคำถามต่อไปกันครับคุณการ์ตูน
ครับผม
แนวทางการสะสมต่อไปของคุณการ์ตูนจะเป็นยังไงครับ
ก็ผมก็คงสะสม PIGER WORKS ต่อไปนะครับ
ครับ
นะครับก็เพราะเป็นแบรนด์เดียวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ด้วย
โอ้ครับ
นะครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
ก็ ผมก็คงเก็บตัวหลักๆก็คือครบรอบแต่ละปีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นพวก
อ่าครบรอบครับ
First Product Run
อืม
นะครับที่ที่ผมผมเก็บประจำ
อ่า First Pro ก็จะเป็นธรรมเนียมของ
อยู่
PIGER WORKS นะครับที่เราจะทำเจ็ดสิบห้าตัวแรกที่เป็นด้ายฟ้าหรือไม่ก็จะเป็น
ครับ
character พิเศษ
ครับผม
นะครับอาจจะเป็นอาร์คซ่อนหรืออาจจะเป็นด้ายฟ้าอะไรก็ตาม
ใช่ครับก็จะเก็บเก็บอันนี้เป็นหลักครับผม
นะใช่ โอเคครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับ
ครับผม
ฝากคุณการ์ตูนให้แนวคิดถึงน้องๆนะครับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะสะสมหรือว่าสนใจและเริ่มชื่นชอบกางเกงยีนส์ครับ
ครับ
ฝากแนวคิดหรือแนวทางว่า
ก็ อันดับแรกนะครับผมว่าควรจะหาแนวตัวเองให้เจอก่อน
อ่า
ว่าชอบแบบไหนนะครับค้นหาให้เจอก่อนแล้วค่อยเริ่มเริ่มเก็บไปทีละนิดนะครับเอาเอาที่ตัวเองไหวนะครับนะครับค้นหาให้เจอว่า
อ่า อ่าครับ
แบบไหนที่เหมาะกับตัวเราเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา
อ่า ก่อนอื่นต้องหาก่อนว่าเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าชอบอะไร
นะครับ ใช่ครับต้องใช่ครับใช่ครับมันมันคงเป็นจุดเริ่มที่ที่ดีที่สุด
ไม่ชอบอะไรถูกไหม อ่า อ่าแล้วหลังจากนั้นก็กลับมามองเพิ่มเติมว่า
นะครับ
ไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ยเราไหวไหม
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นบนบนองค์รวมเนี่ยคือไม่ว่าเราจะเก็บอะไรเราจะชอบอะไรคือมันต้องไม่เป็นภาระกับตัวเอง
ใช่ใช่
เราเก็บแล้วเรามีความสุข
ใช่ครับนะครับโอเค
อ่านะครับโอเคก็น่าจะเป็นแนวทางแล้วก็แง่คิดที่ดีๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับที่รักแล้วก็ชื่นชอบกางเกงยีนส์นะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบ PIGER WORKS นะครับได้เป็นแนวทางในการเก็บสะสมกัน
ครับผม
นะครับก็วันนี้สนุกมากๆครับผมเดี๋ยวข้างหลังใช้เวลาไปเท่าไหร่คลิปนี้ <laughs> เต็มที่เรียกว่าคุยคุยกันเพลินมากๆนะครับคุยกันเพลินมากๆก็ยังไงนะครับฝาก
จัดเต็ม ครับผม
รายการ PIGER Friends นะครับไว้กับเพื่อนๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบนะครับใน gadget ต่างๆใน item ต่างๆที่อยากจะมาพูดคุยแล้วถ้าอยากให้ PIGER WORKS นะครับทำรายการสัมภาษณ์เกี่ยวกับอะไรหรือข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณตุลนะครับคุณการ์ตูนมากๆนะครับที่ให้เกียรติทาง
ครับ ครับผม
PIGER WORKS นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับและขอลาเพื่อนๆเลยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ